มามาดีครับพี่เท่งสวัสดีลุงเลยลูกเดร์นี่นี่นี่เออกำลังฮิตกำลังฮ oh, ิตว hey pues ้าวว้าวว้าวว้าวลูกหัวจุกแรงมากเลยนะสาต้าเลี้ยงเด็กๆก็ชอบตัวอะไรนะตัวอะไรนะเฟอร์บี้เฟอร์บี้ว้าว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 ก็ไม่ได้ว่านะมันก็ตามกระแสฮิตแต่ถามว่าคนจะเล่นได้นี่ยคือ ต้องคนขับมีตังค์อ่ะเออต้องมีเงินหน่อยอันนี้ของพี่ส้มเขาฝากมาเอาใส่ถุงเก็บไว้เดี๋ยวพี่ส้มมาพี่ซื้อวาหมดเออคุณคุณบรรยามีทั้งสิบตัวคุณบรรยาเออพี่นะอ๋อโอ้โหแมวอันเนี้นี้ยเนส้ยอดีครับยังอดับดีตลิกสวัสดีวันเลิกโอ้โหแมวมาพร้อมกับโฮต้าเฮ้ยอะไรวะส้มงงคืออะไรอะฟูบี้อ่ะ

เป็นไงอ้าวโอยเปไงลูกจาไม่ไม่รู้ว่าหิวหรือเปล่าจะกจะพนรไรูุ้ดปเรื่อยะรุ่นนี้รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะแพงไม่รู้มแพงงดินี่แฟนขับซื้อมาให้จากญี่ปุ่นเลยจะไม่เหมือนตัวอื่นตัวอื่นนี่ก็คือตอเราให้ให้ให้อาหารทางโทรศัพท์ถูกป่ะตัวนี้ให้ได้จริงจเฮ้ยเฮ้ยพี่เทงลงดีจริงจ กินได้จริงๆเลยได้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 จะพูดเลยไม่รู้วันีปาปาได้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 มีแต่อย่างนี้ะพี่ขายเลยขายเลยขายเลยจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าทามาเพื่อขายภาอีสานในตรงฉะนั้นเฟอร์บี้ลูกนี้ชอบินข้เหนียวอ้าวเนี่ยขนมปังอะไรอย่างเงี้ยไม่ช่กินได้ะได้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 ได ขนมปังกินได้ป่ะพอได้พอได้แต่ว่าเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่โอ้โหเลอะเลออู้ยนะสะอาดเราเป็นเอรอาาด่าป้นเอาอีกเอาอีกเอาอีกสายตาเหมือนด่าไงรู้ ไิ่ใท่โอ้ยเอ้าโอ้ยโด่งอันเนี้ยโอ้ยมึงรู้ตั้งนานแล้วพี่้มไอ้ไอ้ในถุงอะไรอ่ะพี่ในถุงมันเป็นกล่องเฟอร์บี้อย่างเดียวแต่ตัวเฟอร์บี้อยู่ที่บ้านอาอไม่บอกใงที่แรกอ่ะก็วองแขกเอาพันจะแก้งหน่ไงยอกๆยอแล้วก็ไม่บอกเอาซะเลิกมือเลยอ้วมึงแก่ละมือกูลวทั้งหน้า